โอ้ ดูที่เขียน สมาชิก สวัสดีค่ะ แต่น้อง Hello my friend thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you ข้าแต่อั่นก้มงอกๆเด้อพี่น้องเอ้ยร้อนก็ร้อน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย Thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you Good afternoon Thailand คนไทยหรือเปล่า แม่นคนไทยล่ะพี่น้องเอ้ย คนไทยล่ะ อยู่กรุงเทพอยู่อั่นกรุงเทพ Thailand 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 น่ะอยู่กรุงเทพพี่น้อง ตอนนี้อยู่กรุงเทพตอนนี้อยู่ในห้อง <laughs> อยู่ในห้องร้อนหลาย เออเป็นแม่บ้านเขากินนอนอยู่ในห้อง นี่แหละกินนอนอยู่ในบ้านเจ้านายตอนนี้อยู่ในห้องสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆร้อนเหี่ยย่อยปอกๆกันนี่ย่างไปเซเว่นมาไปซื้ออันนี้มาให้แมว ซื้อมาสี่ซองเลยให้หมู่ไปสองซองเจ้าของเลยเอามาสองซอง เอาไปให้แมว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้ออืมขอบคุณหลายๆร้อนคักแฮงร้อนคักเหงื่อไหลเข้าตาเบิดขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คนไทยล่ะพี่น้องเอ้ยอันไม่มีปัญหาครับเฉพาะอั่นเห็นเขียนนั่นให้ภาษาอังกฤษมาแล้วว่าแม่นฝรั่ง <laughs>